ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็ยังคงเป็นการพูด เป็นการอ่าน จากหนังสือพลิกทุกข์ สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ ต่อซึ่งเป็น เนื้อหาสาระ ข้อที่ ยี่สิบ ต่อจากข้อที่ สิบเก้า ครั้งที่แล้วนะครับ ข้อที่ ยี่สิบ ที่ผมจะอ่านในวันนี้ ชื่อว่า ไม่ผูกพันกับสภาวธรรมทั้งปวงนะครับ ไม่ผูกพันกับสภาวธรรมทั้งปวงบทที่ ยี่สิบ ของหนังสือพลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลัน รวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตพิสุทธิ์นะครับ เอาละครับ ก็ขอเริ่ม ต้นดังนี้นะครับ อันสรรพสิ่งบนโลกจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายล้วนเกิดจากการที่จิตไปรู้สึกว่ามีหรือไม่มี แล้วมันสมมุติสิ่งที่รู้สึกว่ามีและไม่มีขึ้นว่าเป็นอะไร มีค่ามีราคาหรือไม่มีค่ามีราคา เป็นของจริงหรือของปลอม เมื่อเกิดความรู้สึกนึกคิดว่ามีว่าเป็นจิตก็เข้าไปยึดสิ่งต่างๆ การที่จิตยึดสิ่งต่างๆก็เพราะความหลงหรือความไม่รู้หรือรู้ผิด ดังนั้นเมื่อใดที่จิตไม่เข้าไปยึด ในสิ่งใด ก็จะไม่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเกิดมีได้มีเสียต่อสิ่งนั้น เช่นเช่นเมื่อเรานอนหลับแล้ว จิตเกิดการปรุงแต่งขึ้นขณะที่กำลังหลับ คือการฝันหรือเห็นเรื่องราว การฝันเห็นถึงเรื่องราวในอดีตปัจจุบัน แม้เกิดจากความฝันถึงเรื่องราวต่างๆที่ไม่เคยจดจำมาหรือเคยคิดนึกมาก่อนก็ตาม ทันทีที่ ตื่นจากความฝัน เรื่องราวต่างๆที่เราคิดนึกหรือฝันเห็น ก็มาลายหายไปสิ้น มนุษย์ทุกคน ต่างรับรู้ความฝัน เป็นสิ่งว่าเป็นสิ่งที่ว่าความฝันเป็นสิ่งที่ไม่จริง ทั้งๆที่ความฝันอาจจะเกิดจากประสบการณ์ที่ประสบพบเห็นขณะที่ยังไม่หลับ หรือเกิดจากเรื่องราวที่จิตสร้างขึ้นมาใหม่ที่เรียกว่าจินตนาการ กระนั้นก็ตามใครๆก็ทราบดีว่าความฝันไร้สาระยึดถือไม่ได้ เหมือนกับการดูหนังดูละคร ทุกคนเห็นว่าเรื่องราวที่มีการนำมาแสดงเป็นละคร คือเป็นเรื่องราวที่คนหรือนักประพันธ์แต่งขึ้น จึงไม่ถือว่าเป็นเรื่องจริง ซึ่งในทางโลกุตตรธรรมนั้น ก็มองเห็นชีวิตของผู้คนเหมือนกับเรื่องราวในละคร คือเป็นเรื่องไม่จริง ที่ว่าไม่จริงเพราะแต่ละขณะแต่ละนาที แต่ละชั่วโมง แต่ละวันต่างผันแปรเปลี่ยนแปลงไป ไม่มีอะไรอยู่คงทนถาวรประการหนึ่ง ส่วนอีกประการหนึ่งนั้นเห็นว่าสรรพสิ่งเป็นมายา และมิอาจจะยึดถือสิ่งใดๆมาเป็นสิ่งที่ เป็นสาระได้ แน่นอน เมื่อใดเรายึดถือ ว่าเราเป็นคนหรือเป็นมนุษย์จริงๆ เมื่อใดที่เรายึดถือว่าเราเป็นคนหรือเป็นมนุษย์จริงๆและร่างกายนี้เป็นของเราจริงๆ เช่นเดียวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราก็เป็นเรื่องราวจริงๆเราก็ต้องรับกรรมหรือรับผลของการกระทำต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีก็แล้ว ก็จะทำให้จิตเป็นทุกข์หรือเครียดหรือเกิดความกลุ้ม เมื่อเหนืออื่นใดหากไม่กำหนดรู้ด้วยสติและไม่มีปัญญา จะไม่เห็นความคิดและไม่รู้ที่มาของความคิด แต่ไปสำคัญมั่นหมายว่าเราคิดทำให้เราถูกสั่งให้ทำตามความคิดตลอดเวลา เฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคิดมากก็สับสนมากและเป็นทุกข์ใจ แท้ที่จริงไม่มีใครเป็นผู้ทุกข์ เพราะทุกสิ่ง ที่ปรากฏนั้น เป็น ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศตามสมมุติ ในขณะที่รูปกระทบนามหรือ อารมณ์กระทบจิตแล้ว เกิดอาการหรือปรากฏการณ์นั้นๆขึ้นส่งผลให้จิต สำคัญมั่นหมาย ว่าเป็นตนของตนซึ่งก็เป็นแต่เพียงความรู้สึกไม่ใช่เป็น จริงจริงตามที่เราคิดนึก เมื่ออนิจจังทุกขังอนัตตาปรากฏให้เห็นด้วยตาปัญญาจึงรู้ว่าไม่มีตัวตนในขันธ์ห้าและยึดถือไม่ได้และผู้ยึดถือก็ไม่มี เพราะความคิดหรือจิตเป็นอนัตตา ดังนั้นขันธ์ห้าก็เลยไม่มีไม่จริง เป็นแต่เพียงสมมุติสัจจะ คือความจริงโดยสมมุติเท่านั้น แบบเดียวกับคลื่นกระทบฝั่งลูกแล้วลูกเล่า มีแล้วก็หายไปเหมือนกับชีวิตคนโดยสมมุติ จึงไม่มีใครเกิดไม่มีใครตาย นอกจากธรรมชาติที่มาประชุม กันแล้วเปลี่ยนแปลงไหลไปตามกฎธรรมชาติ ก็แล้วก็เล่า ถ้ารู้เช่นนี้และปฏิบัติให้เห็น สัจธรรมจริงๆก็จะไม่กลัวตาย และไม่ถามว่าตายแล้วจะไปไหน เพราะไม่มีผู้มาไม่มีผู้ไป ถ้าการดับ ของขันธ์ห้าเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ ไม่มีกิเลสหรืออวิชชา เหลืออยู่ จะไม่มีการ เวียนมาของขันธ์ห้าให้เป็นทุกข์อีก ขอย้ำว่าเมื่อเห็นแจ้งแทงตลอดว่าทุกสรรพสิ่งเป็นอนิจจัง ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและทุกสิ่งอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เรียกว่าทุกขัง หรือทนไม่ได้ ทนได้ยาก อีกทั้งยังไร้ตัวตนหรือกลับไปสู่ความว่างเปล่าที่เรียกว่าสุญญตาหรืออนัตตา ก็จะไม่ทำให้จิตเกิดความผูกพันกับสิ่งใดๆ สรุปว่าการที่จิตหมดการยึดถือหรือหมดการผูกพันในสภาวธรรมทั้งปวง ก็เพราะว่าจิต คิดนึกว่าไม่มีอะไรจริงในโลกนี้นอกจากกฎธรรมชาติ ที่เป็นไปตาม กฎของสรรพสิ่งที่ว่า สรรพสิ่งทั้งหลาย เกิดขึ้นจากเหตุจากปัจจัย ที่เรียกกันว่าอิทัปปัจจยตา ที่ครอบคลุมปรากฏการณ์ทั้งหลายโดยแสดงออกด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อหมดการเรียนรู้ก็จะหยุดดูหยุดรู้หยุดหมุนไปตามกระแสโลก และกระแสธรรมออกมาเหนือโลกเหนือธรรมเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือความยึดมั่นถือมั่นใดๆ เป็นความรู้สึกเปล่าๆปรี้ๆที่ไม่เป็นอะไรไม่เกิดไม่ดับ มีแต่รู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งเป็นความรู้ ความเห็นต่อสรรพสิ่งว่าเป็นเช่นนั้นนั่นเอง เมื่อกล่าวถึงที่สุดแล้วการรู้แจ้งที่เรียกว่าการบรรลุธรรม นั่น คือการรู้แจ้งต่อสภาวะกายและจิต ว่าล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่งกาย และกายกลับกับใจเป็นมายาภาพเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน แต่การที่เราคิดนึกว่ามัน เป็นกายใจของเราจริงๆนั้น เกิดจากการหลงผิดหลงไปคิด ไปนึกว่าร่างกายคือตัวเราหรือเราเป็นเจ้าของร่างกาย เมื่อใดก็ตามที่จิตเราเข้าไป เมื่อใดก็ตามที่จิตเราเข้าใจว่าจิตใจมีจริงๆกายเรามีจริงๆเมื่อนั้นก็จะทำให้จิตใจเราขาดอิสรภาพ และมีชีวิตอยู่อย่างนักโทษที่จองจำ ด้วยโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นเป็นนักโทษที่ถูกจองจำด้วยความหลงผิดของเราเอง ทั้งนี้ส่งผลให้จิต ต้องคิดนึกปรุงแต่งสับสนวุ่นวาย แล้วพากายให้ไปใฝ่ฟ้าแสวงหาสิ่งภายนอกที่บางคนเรียกว่าแสวงหาตนเองหรือค้นหาตนเองด้วยการดำดิ่งลึกลงไปในความคิดและความรู้สึกของตนเอง ทั้งๆที่มันเป็นตนเองที่ไร้ตนเองคือตนเองที่เกิดจากความรู้สึกนึกคิด การค้นหา ตนเองจึงพบแต่ความว่างเปล่า เพราะตนเองก็หามีตนเองไม่ ผู้ที่ค้นหาตนเองจึงเปรียบประดุจดังผู้ที่กำลังขับขี่รถยนต์ เพื่อแสวงหารถยนต์ที่กำลังขับอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้การแสวงหาตนเองหรือการค้นหาตนเองจึงเปรียบเสมือนมายาบุรุษหนึ่ง ค้นหามายาบุรุษอีกคนหนึ่งในที่สุดสิ่งที่เขาประสบก็คือหลงทางหรือไปเจอทางตันในระหว่างการแสวงหานั้นคือไม่ได้รับผลใดๆจากการค้นหาหรือจากการแสวงหานั้น นั่นจึงเป็นเรื่องที่น่า ขบขันเหลือเกิน ที่ผู้คนส่วนใหญ่ต่างนั่งอยู่ในรถยนต์แล้วก็หลงไปแสวงหารถยนต์ หรือขณะที่ลอยคออยู่ในน้ำแล้วแสวงหาน้ำ ซึ่งถ้าเขาตระหนักรู้หรืออย่างรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังแสวงหานั้น แท้ที่จริงแล้วก็เป็นสิ่งที่ อยู่ใกล้ชิดหรือผู้อยู่ภายในตัวตนที่ไร้ตัวตนของเขานั่นเอง ก็จะทำให้เขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งทันที เช่นเดียวกับการแสวงหาความว่างหรือนิพพานหรือโพธิจิต คือจิตที่เห็นแจ้งต่อสรรพสิ่งว่าความเป็นไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา คือจิตที่เห็นแจ้งต่อสรรพสิ่งว่าความ ว่าความเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาและ เห็นความเป็นมายาหรือความเป็นของหลอกลวง ของกายและใจที่คอยปรุงแต่งความคิดหรือล่อลวงจิตใจด้วยการลุ่มหลงกับมายาภาพทั้งหลายว่าเป็นจริง กระทั่งเมื่อใดจิตเข้าไปแจ่มแจ้ง ก็จะเบื่อหน่ายในการปรุงแต่งจึงหยุดการปรุงแต่งโดยธรรมชาติมิใช่หยุดเพราะมี ตัวตนสั่งให้หยุดปรุงแต่ง นั่นก็คือเมื่อปรุงแต่งแล้วก็ไม่ได้อะไรไม่เสียอะไรและเมื่อจิตเห็นภาวะปรุงแต่งของจิตโดยอัตโนมัติ ว่าสรรพสิ่งเกิดจากความคิดปรุงแต่ง ไม่ว่าจะปรุงแต่งด้านเป็นของคู่หรือปรุงแต่งเป็นนั่นเป็น นี่อะไรก็ตามจิตก็จะคลาย จากความยึดมั่นถือมั่นโดยอัตโนมัติ ดังนั้นเพียงแต่ปลุกจิตให้ตื่นจากความหลงจิตก็จะสว่างไสวด้วยปัญญาญาณและผู้นั้นก็จะเห็นอย่างถ่องแท้ถึงความว่าง คือความไม่ดำรงอยู่จริงของสรรพสิ่ง ที่สำคัญ สรรพสิ่งอุบัติขึ้นดำรงอยู่และเสื่อมสลายไปตามความคิดปรุงแต่งของจิตเท่านั้น จบ ในข้อ บทที่ ยี่สิบนะครับที่ชื่อว่า ชื่อว่าชื่อ ชื่อว่าไม่ผูกพันกับสภาวะธรรมทั้งปวงนะครับ แล้วก็มี วลีเด็ดๆนะครับที่มีเป็นกระดาษคั่นระหว่างบทผมก็จะอ่าน เพื่อเป็นสุภาษิต สกิด ใจนะครับให้ลุกโพลงโพล่งนะครับ วลีนั้นว่าดังนี้ สรุปว่าการที่จิตหมดการยึดถือหรือหมดการผูกพันในสภาวธรรมทั้งปวง ก็เพราะจิตคิดว่า คิดนึกว่าไม่มีอะไรจริงในโลกนี้ นอกจากกฎธรรมชาติที่เป็นไปตามกฎสรรพสิ่งที่ว่าสิ่งนั้นหลายเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยที่เรียกอิทัปปัจจยตา ที่ครอบคลุมปรากฏการณ์ทั้งหลาย โดยแสดงออกด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่คือวลีสั้นๆนะครับที่ขอแถมพก สำหรับ ท่านผู้ฟังนะครับในวันนี้ ส่วนอีกบทหนึ่ง วลีสั้นๆอีกบทหนึ่งว่าดังนี้ วิธีปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องคือการภาวนาในทุกเวลาทุกกิริยาบถ ทั้งการเดินการนั่งการนอนด้วยการเตือนสติตัวเอง อยู่เสมอ เลยทีเดียวว่าตัวเราไม่มีตัวเราไม่มีหรือตัวเราก็ว่างตัวเขาก็ว่าง ความทุกข์ความสุขมันก็ไม่มีมันเป็นแต่เพียงความรู้สึกว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ มีรู้สึกแล้วก็ดับหายไปนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับท่านที่ฟังแล้ว เกิดข้อสงสัย อยากจะ เข้าใจให้มากยิ่งขึ้นในสิ่งที่สงสัยนะครับ ก็หรือจะแสดงทัศนะความคิดความเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้พูดได้อ่านทั้งหมดนะครับ ขอให้ติดต่อผมที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า เอาละครับวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ